สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านผมโค้ชโจ้ภัคพงษ์ตาตนันจาก The Master Coach Academy นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะมาพูดคุยนะครับ ต่อจากที่เมื่อสักครู่นะฮะอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขท่านก็เพิ่งไลฟ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจูนจิต แบบ High Speed นะครับใครที่ได้ฟังไลฟ์ของท่านอาจารย์ ก็จะ รู้สึกว่าได้รับความรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่ คุ้มค่าจริงๆนะครับ วันนี้คงใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ท่านก็พูดแนวทางในเรื่องของการจูนจิตไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็รู้สึกถึง อะไรบางอย่างที่อยากจะมาบอกทุกท่านนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆสำหรับมนุษย์เราเนี่ย ในการที่เราจะยอมลงมือทำ ยอมเดิมพัน กับสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะรอเดิมพัน กับสิ่งที่เรารู้ เวลามีใครมาชวนเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เธอไปทำนั่นสิเธอไปทำนู่นสิอะไรประมาณนี้ เราก็จะถามว่ามันชัวร์ไหม มันจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆเรื่องราวของความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เราต้องแสวงหา นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ วันที่ผมได้รู้ความเป็นจริงว่า ความไม่รู้เนี่ยมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งจริงๆ เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความไม่รู้ที่แฝงอยู่แบบลึกมากเลย ไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันคลาสสิกจริงๆเพราะฉะนั้นถ้ามีวิธีการอะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำให้ เราทุกคน สามารถที่จะ ได้รู้สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพที่เหลือล้นไม่ว่าจะเป็น สัญชาตญาณที่เราทุกคนมีอยู่แล้วในตัวเราในการที่จะรับรู้ อารมณ์และความรู้สึก หรือเรียกว่าการเข้าถึง สัญชาตญาณในการที่จะทำให้เราอย่างรู้อนาคต และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ฟังก็คือ ถ้ามีวิธีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันสามารถต่อวงจรจิตของเราแล้วก็พัฒนาให้มันกลายเป็น สัญชาตญาณในการอย่างรู้มันจะทำให้ เราสามารถ ซึมซับ แล้วก็รู้สึกถึง อารมณ์ที่เหนือกว่านะครับดังนั้น การจูนจิตนี่นะครับมันจึงสวัสดีครับอาจารย์ ดังนั้นการจูนจิตนี่นะครับ ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในโลก เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย ผมก็ได้ไปฟังนะกูรูระดับโลกก็ฟังอยู่เป็นประจำท่านบอกว่า ความรู้บางอย่างเนี่ยกว่าที่ท่านจะนำมาสอนท่านจะนำมาถ่ายทอดนะครับ บางท่านเนี่ยอ่านหนังสือแบบ เกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทนอ่านหนังสือได้อันนั้นเป็นความสามารถพิเศษ แต่ การอ่านมากเนี่ย ก็ยังไม่เท่ากับการรู้ว่าอะไร ที่จะดึงมาสอน มันคือความสามารถในการย่อยไม่งั้นท้องเราเฟ้อนะใช่ไหมฮะ คนที่จะเป็นท่านที่จะเป็นครูและโค้ชระดับโลกได้เนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งนะครับซึ่งหาได้ยากมากก็คือ ความสามารถในการย่อยความรู้ เหมือน อะไรล่ะ ใบไม้ทั้งหมดในป่าเนี่ยนะ ที่พุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้เนี่ย ใบไม้ทั้งหมดในป่าเนี่ย ตถาคตจะสอนเพียงใบไม้ในกำมือ โอ้โหคือสรรพความรู้ทั้งหลายที่เต็มทั่วทั้งจักรวาลสากลโลกเนี่ยนะครับ ท่านเลือกมาเฉพาะใบไม้หนึ่งกำมือที่มันสำคัญที่สุด และสิ่งที่มันได้กับชีวิตของเราคืออะไรฮะ วิธีการที่ท่านไปเลือกเอาใบไม้มาหนึ่งกำมือเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้เนี่ย วิธีการนี้สำคัญที่สุดเป็นวิธีการที่โอ้โหใครได้เข้าถึงวิธีการนี้นะฮะ ก็จะไม่เสียเวลาในการที่จะ ต้องไปตามดูใบไม้ทุกใบในป่า ก็เหมือนองค์ความรู้ ในโลกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วแน่นอนครับท่านผู้ฟัง โลกได้ตั้งต้นใหม่ โลกเปิดตัวใหม่อีกครั้งวันนี้ผมเพิ่งไปเดินห้างมาอย่างเป็นทางการ โอ้โห ผมเห็นแล้วก็ นี่แหละมันคือการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งของ มนุษยชาติ ไอเดียของการเรียนรู้ในพีเรียดนี้นะครับ ก็คือคุณต้องหาวิธีการที่ล้ำเลิศที่สุด ที่คุณจะไม่ต้องไปเสียเวลา ลองผิดลองถูก ถ้าคุณอยู่ ในป่านะ ที่มี ขนาด10 กิโลตาราง10 กิโลนะขนาด10 กิโลเมตรเนี่ยกว้างคูณยาวเนี่ย10 กิโลเมตรเนี่ย เอาแค่คูณ เด็ดใบไม้ทุกใบจากต้นไม้ทุกต้นในป่าที่คุณอยู่10 คูณ 10 ตารางกิโลเมตรเนี่ย เพื่อจะเอา ใบไม้ที่มันสำคัญและทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ยเอามาหล่อหลอมมารวมกันเอามาปรุงเป็นยาก็ว่าได้นะ เป็นยาแห่งความสำเร็จเนี่ยคุณคิดดูสิครับว่าใน10 ตารางกิโลเมตรเนี่ยคุณต้องดูต้นไม้ทุกต้นคุณต้องเด็ดต้นไม้ทุกใบเพื่อเอามาเลือกเอามาดูเอามาศึกษาเนี่ย กับการที่ เราไปเรียนรู้ไปศึกษากับท่านที่ ท่านพิสูจน์มาแล้วว่า ถ้าคุณอยากที่ประสบความสำเร็จอยากจะมีความสุข คุณไม่ต้องไปดูต้นไม้ทุกต้นไม่ต้องไปดูใบไม้ทุกใบ แล้วก็เลือกแล้วก็มาปรุงเพื่อให้ได้สูตรในการสร้างสัญชาตญาณในการหยั่งรู้ มันง่ายกว่าในการที่เราไปเรียนรู้กับท่านที่รู้วิธีการนั้นแล้ว และวิธีการนี้ไม่ง่ายนะเพราะวิธีการในการที่คนคนหนึ่งจะพัฒนาสัญชาตญาณ ในการเลือก สัญชาตญาณในการใช้ชีวิต สัญชาตญาณในการตัดสินใจ สัญชาตญาณในการที่จะ ไม่ตัดสินอะไร เพื่อรอดูความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ สุดยอดมากๆเลย ถ้าใครเข้าถึงสัญชาตญาณเหล่านี้และนำมาหล่อหลอมรวมกันได้เนี่ยมันคือวิธีการ นะ นั้นการจูนจิตเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขเนี่ย ท่านไปดูต้นไม้มาแล้วถึง10 ตารางกิโลเมตร ท่านไปสำรวจต้นไม้ให้พวกเราแล้ว ท่านใช้เวลาเดินดูใบไม้ทุกใบแล้ว และท่านก็ได้ค้นพบสูตรว่าเอาใบไม้จากต้นไหน จำนวนกี่ต้นมารวมกันเพื่อปรุง หล่อหลอมให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันสามารถที่จะ ปิ๊งแวบขึ้นมาได้ เคยมีหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นยาวิเศษนะ กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาทำให้บุคคลที่แบบไม่ค่อยฉลาดมันฉลาดขึ้น เกิดความจดจำคล้ายๆภาพยนตร์เรื่องลูซี่ที่มาสร้างในภายหลังอะไรประมาณนี้ซึ่งฮอลลีวูดก็จะเล่าหนังเรื่องนี้ตลอดแต่ผมอยากจะ confirm ว่าวันนี้มันเป็นความจริงแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ของยาเม็ดมันไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ของยาฉีดแต่มันคือการ ฉีดพลังเข้าไปใน พลังจักรวาลเนี่ยฉีดเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราที่เรียกว่าการจูนจิตนั่นเองนั่นนี้มันจึงเป็นหนึ่งเดียวในโลก เอาแค่วิธีการที่จะได้มา มันก็ไม่รู้ว่า โอ้โหต้องใช้เวลายาวนานแค่ไหน ต้องใช้ mindset ระดับไหนนะดังนั้นพวกเรานี่โชคดีมากๆในการที่ เราได้จูนจิตอย่างท่านที่ฟังไลฟ์อาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยท่านก็จูนแล้วนะ กระแสคลื่นไฟฟ้าช็อตเสียงหายไปเลยนะครับ เป็นสนามพลังงานคลื่นแม่เหล็กนะครับที่ออกมา จาก พลังจักรวาลที่ท่าน จูนลงมาสู่จิตใต้สำนึกพวกเราแต่เราต้อง จูนไปเรื่อยๆเพื่อนำสิ่งนั้นไปใช้นะดังนั้นจึงเป็นวิธีการหนึ่งเดียวในโลกนะครับ คราวนี้มาถึงประเด็นที่บอกว่า ให้คุณเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่า ความรู้สึกที่เหนือกว่าคืออะไร นะสมมุติว่า เราลองจินตนาการไปด้วยกันนะครับท่านผู้ฟัง สมมุติเรากำลังทุกข์เรากำลังมีปัญหา เรากำลังรู้สึกโอ้ทำไมชีวิตต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้อะไรประมาณนี้ แล้วสมมุติมี เทอร์โมมิเตอร์เหมือนที่เราเดินเข้าเซเว่นแล้วมันจะมีตัวยิงวัดอุณหภูมิเราอะ ถ้าในอนาคตมีเครื่องวัดระดับความทุกข์นะ ซึ่งในอดีตเขาเชื่อกันว่าเครื่องวัดนี้ จะมีติดตัวอยู่กับหนึ่งท่านเท่านั้นก็คือท่านยมบาล <laughs> ใครที่ละสังขารไปแล้วนะ ไปเจอท่านยมบาลเนี่ยถ้าจะมีเครื่องแบบเทอร์โมมิเตอร์เข้าเซเว่นแล้วปึ้งโอ้ค่าความทุกข์เท่าไหร่ค่าความสุขเท่าไหร่ นะแต่เราใช้ชีวิตเราไม่รู้ไม่มีเครื่องตัวนี้ ความรู้สึกที่เหนือกว่าก็คือสมมติว่ามันมีเครื่องวัดตรงนี้อยู่ในมือเราทุกคนแล้วเราทุกข์เราวัดค่าความทุกข์มาโอ้โห อารมณ์ความรู้สึกเราตอนนี้ มันอยู่ที่ระดับ -7 นะ -7 นะครับโอ้โห ต่ำเตี้ยติดดินมากเลย การที่เราจะรู้วิธีการแก้ปัญหา รู้วิธีการใช้ชีวิต รู้วิธีการที่จะดึงดูดเอาไอเดียดีๆเหมือนครีเอทีฟงานโฆษณาเนี่ยเขาใช้ความคิด เชิงสร้างสรรค์ไปแก้ไขปัญหาให้กับห้างร้านธุรกิจที่ขายสินค้าได้น้อย และผลิตชิ้นงานโฆษณาออกมา ครีเอทีฟระดับโลกเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือไอเดีย แล้วมันสอนกันไม่ได้ เขาสอนวิธีการเขาสอนนู่นนี่นั่นได้หมดแม้แต่ครีเอทีฟระดับโลกเนี่ยก็ไม่สามารถจะถ่ายทอดวิธีการดึงไอเดียดีๆมาผลิตชิ้นงานโฆษณาให้กับลูกค้า เพื่อถ่ายทอดไปยังลูกของเขาได้เขายังไม่สามารถทำได้เลยเพราะ ไอเดียดีๆมันผ่านเข้ามาทางกระแสจิต มันต้องไปทำที่จิต แล้วเวลาที่ไอเดียดีๆมันจะเข้ามาเนี่ย มันจะเข้ามาในอารมณ์ที่มัน มีความสุขโล่งโปร่งสบายเท่านั้นเอาล่ะวันนี้สมมติใครสักคนหนึ่งวัดเทอร์โมมิเตอร์แห่งความทุกข์ปั๊บขึ้นมา -7 ครับท่านผู้ฟัง ทางเดียวที่เขาจะออกจากปัญหานั้นได้ -7 นะหนี้สินล้นพ้นตัวใบแจ้งหนี้ ลูกป่วยแล้วก็ว่ากันไปนะค่าทงค่าเทอมทุกอย่างแบบดำมืดไปหมด มันจะเอาอารมณ์ความสุขที่ไหนถ้าเราไม่เคยฝึกจิต นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราจมจ่อมอยู่กับความทุกข์แบบ เหมือนโงหัวไม่ขึ้น นะฮะ อันนี้การจูนเนี่ยมันเหมือนกับ อยู่ๆนะคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้แต่เราต้องเลือกนะเลือกที่จะเข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นการติดตามฟังอย่างเป็นประจำในไลฟ์ใน YouTube นะครับ หรือการเข้าสู่กระบวนการเรียนอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ คราวนี้เวลาที่เราได้จูนเข้าไปเนี่ย มันเป็นการยิงคลื่นกระแสความสุขวุบเข้าไปในจิตใต้สำนึก นะแน่นอนอ่ะการที่คุณอยู่ในคอร์สมันมีอภิจิตหมู่จากเพื่อน ร่วมคลาส เราไม่เห็นตัวนะแต่ตอนที่เราเข้าไปฟังท่านไลฟ์เนี่ย อารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้ฟังคนเดียวไงครับท่านผู้ฟัง มันมีคนฟังด้วย มันมีคนร่วมแชทร่วมตอบปัญหาหรือเราเข้าไปฟังย้อนหลังนะมันก็ได้อารมณ์ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวแบบ home alone อันนี้อภิจิตหมู่มา เพราะฉะนั้นการซึมซับพลังความสุขความสำเร็จในขณะที่อยู่ในคอร์ส ออนไลน์มันจะมากกว่าฟังคนเดียวแบบโดดเดี่ยวผู้น่ารักนะ มันก็จะมากกว่าอันนี้อภิจิตหมู่ เวลาที่ฟังปุ๊บเนี่ยกระแสที่ยิงมาเนี่ยมันไม่ต้องมีความสุขจากประสบการณ์ไม่ต้องไปฟังเพลงไม่ต้องไปดูหนังไม่ต้องไปทำอะไรให้คลายทุกข์อันนั้นเป็นเปลือกการจูนนี่เข้าสู่แก่นเข้าสู่คลื่นสนามพลังงานต่อท่อตรงยิงปั๊บเข้าจิตใต้สำนึกจิตฟูมีความสุข ครั้งแรกยังไม่รู้สึกอะไรฟังซ้ำครับครั้งสองครั้งสามเพราะเราลงทะเบียนอยู่ในคลาสอยู่แล้ว ฟังเข้าไป คุณเปรียบเสมือนคุณกำลัง ซื้อ พลังงานที่ช่วยกระตุ้นชีวิตของคุณและสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเอาอย่างนี้แล้วกัน คุณกำลังลงทุนซื้อพลังงานที่ช่วยกระตุ้นพลังชีวิตและคุณสามารถใช้มันได้ตลอดชีวิตและข่าวดีก็คือ ยิ่งขยันฟัง ขยันออกไปใช้ชีวิต นะกลับมาบ้านเข้าคอร์สเสียบหูฟังเหมือนฟังเพลงที่เราชอบถ้าทำอย่างนี้ได้ไปบ่อยรับรองว่าไม่ต้องไปทำอะไรแบบไอตัวความรู้สึกไอตัวคลื่นความถี่มันยิงเข้าไปในจิตใต้สำนึกครับท่านผู้ฟัง ใช้เวลานะแต่ยังไงเนี่ยเวลาที่เราใช้นะครับมันก็ยังสั้นกว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักอิโนอิเน่ ดังนั้น อารมณ์ที่เหนือกว่าความรู้สึกที่เหนือกว่าเนี่ย ถ้าเรายังใช้ชีวิตในแบบที่ ไม่ได้มีการจูนนะ สมมุติว่าคุณเข้าใจเพื่อนคนคนหนึ่งผิดเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ผิดเนี่ย อารมณ์ที่คุณรู้สึกจาก กับเพื่อนจากคุณพ่อคุณแม่ที่เราเข้าใจผิดว่าเขาไม่รักเขาไม่แคร์เราเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ มันต่ำกว่าค่ามาตรฐาน ตลอดเวลา มันต้องรอเวลาจนกว่าคุณได้ไปเข้าใจจริงๆว่า คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่คุณเข้าใจผิดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆและในโอกาสจริงของเราเนี่ยโอกาสที่เราจะไปถึงโมเมนต์นั้นเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะไม่ง่าย เพราะทัศนคติความเชื่อของเราฝังรากลึกโอ้โหเปลี่ยนยากนะเปลี่ยนยากเปลี่ยนยากจริง ไอ้แกล้งรัก แกล้งเข้าใจเนี่ยเป็นกันทั้งโลกแต่เข้าใจเข้าถึงจริงๆและยอมรับจริงๆเนี่ย น้อยคน ที่จะไปถึงแต่คนที่ไปถึงมันจึงจะปลดเปลื้องอารมณ์ไปสู่อารมณ์ที่เหนือกว่าอ๋อฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วฉันเข้าใจทั้งหมดแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาฉันเข้าใจผิดอารมณ์เนี่ยคืออารมณ์ที่มันปลดล็อกจริงๆแต่ตอนที่เราไม่ต้องอาศัยการดำเนินชีวิตแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เพื่อรอว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับและรอให้เราเข้าใจความจริงมันนานเกินไปนะครับ การจูนเนี่ย มันทำให้เราเข้าถึงความสุขและเวลาที่เราเข้าถึงความสุขในแบบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกที่เป็นเปลือกมากระตุ้นเนี่ย พลังงานต่อพลังงานออสโมซิสเข้าไปในจิตของเราจิตพลังงานจากจิตเหนือสำนึก ออสโมซิสเข้าไปใน จิตใต้สำนึกของเรา นะเหมือนรถที่แบตมันเสื่อมเนี่ย ก็นี่เลยพ่วงแบตเลย เนี่ยพ่วงแบตมาก่อนแล้วค่อยถอดแบตออกไปชาร์จไฟหรือเปลี่ยนแบตก็ว่ากันไปแต่วันนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยแบตริบหรี่หลายคนสตาร์ทไม่ติด ก็ต้องพ่วงแบตแล้วฮะวันนี้ต้องพ่วงแบตแล้วทำยังไงให้มันบุ้มให้มันติดไปก่อน แล้วให้ไดชาร์จมันชาร์จไฟเข้าไปก่อนแล้วคุณค่อยเอาไป เข้าโรงซ่อม แต่ถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตแบบสตาร์ทไม่ติด เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดยากอะไรประมาณนี้นะโอ้โหยากเลยฮะ และโลกที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผมไปเดินห้าง เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับความจริง ไม่ว่าจะเก่งมาจากไหน ทำธุรกิจสำเร็จแค่ไหนวันนี้ทุกคนต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ความจริงเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ร้านเปิด จำกัดที่นั่งไม่เกิน 15-20 คน คนเดินทั้งหมดน้อยลงแต่วันนี้มันมีทางออก ชีวิตเรามีทางออกเสมอฮะว่า เกมวันนี้ที่เราต้องเล่นคือ ใคร วิวัฒนาการทางจิตได้ก่อน และตัว keyword ของมันก็คือใครเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่า รับรู้สิ่งที่ตาเห็นรับรู้ผลกำไรรับรู้เงินทองที่เข้ามา รับรู้ด้วยตาว่ามันน้อยลง เราต้องพยายามมากขึ้น เราต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ความรู้สึกที่เหนือกว่ามันไม่ไปติดค้างกับความรู้สึกว่าอนาคตแย่แน่อนาคตหมดหวังอนาคตมันจะทำยังไงก็ไม่รู้ถ้าเราไปติดกับความรู้สึกแบบนี้ กฎแรงดึงดูดมันจะทำงานดึงดูดเหมือนกันแต่ดึงดูดสิ่งที่เรา ไม่ต้องการ เข้ามาสู่ชีวิตเราหนักขึ้นมากขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้นผ่านความคิดลบของเรานะครับวันนี้ การเปลี่ยนความคิดคงยังไม่พอนะครับการ แค่มีความสงบไม่คิดถึงปัญหาก็ไม่พอวันนี้เราต้องมีทั้งความสงบ อย่างเข้าใจทั้งความสุขและที่สำคัญเราต้องการแนวคิดไอเดียดีๆ ที่จะส่งออกไปยังจักรวาล เพราะสิ่งที่คุณคิดมันคือสิ่งที่คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่าคุณต้องการอะไรวันนี้ถ้าเราไม่สามารถจะคิดบวกได้ มันมีอารมณ์เศร้าเจือปนต่อให้คุณคิดบวกแค่ไหนแต่ตัวส่งอารมณ์ความคิดมันเป็นอารมณ์ที่ คุณก็รู้ว่าคุณไม่ได้ happy จากจิตใต้สำนึกจริงๆผมก็บอกว่านี่คือเป็นวิธีการหนึ่งเดียวในโลกนี่เป็นคอร์สเดียวในโลกเลย ที่กล้าบอกว่า คุณไม่ได้เรียนแค่แบบ how to วิธีการ ซึ่งทำมาทั้งชีวิตมันก็ยังไม่เข้าใจ นะครับแต่การจูนจิตเนี่ย มันจะเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการนั้นได้เลยมันจะเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการได้เลยแต่ก็ต้องเดินต่อนะแต่ก็ต้องเดินต่อ แต่ระยะทางในการเดินเนี่ย นะ มันตรง มันไม่อ้อมนะครับพอมันตรงมันไม่อ้อมเนี่ยยิ่งเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งเก็ตมันก็ยิ่งเข้าใจเข้าใจจากประสบการณ์การลงมือทำนะ ไม่ใช่เข้าไปในคลาสจูนและได้อารมณ์ในความรู้สึกสู้ซ่ามีความสุข แต่ไม่ลงมือทำอะไรที่เป็นแนวทางที่เรา รู้สึกว่ามันต้องทำอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องทำ แม้มันจะไม่มีคำตอบมา confirm คุณกำลังเล่นกับความไม่รู้ นั้นวิธีการเดียวที่เอาชนะความไม่รู้คือ มันไม่มีอะไรมา confirm หรอกว่าคุณตัดสินใจนี่มันจะถูกจะผิดแต่ ถ้ามีเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณสามารถลงลึกไปถึงสัญชาตญาณและให้สัญชาตญาณจิต ที่จูนกับจิตใต้สำนึกแล้วมีความแม่นยำขึ้นเขามาไกด์คุณเขามาบอกคุณอย่างที่ฝรั่งเรียกว่า อะไรนะ let your heart guide you นะ let your heart guide you ให้หัวใจคุณนำทางคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็น สุดยอดของมนุษย์เนี่ย ล้วนแล้วแต่ใช้ หัวใจที่เป็นสัญชาตญาณที่ต่อวงจรมาอย่างดีจากประสบการณ์วันนี้ถ้าประสบการณ์เราน้อยประสบการณ์เรายังเข้าใจผิด มันมีวิธีการ shortcut หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนรู้ตัวเองใหม่เข้าใจใหม่ไปนั่งถามไปนั่งแบบเลคเชอร์ไม่ต้องแล้ววันนี้มันไม่ทันแล้วจูนเลยฮะจูนให้ความรู้สึกมันไม่ต้องไปมีเหตุผลอะไรกับชีวิตมาก สิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณกำลังร้องขอจากจักรวาลแต่สิ่งที่ส่งความคิดคือความรู้สึก และความรู้สึกเนี่ยคือ ตัวจริงๆเลย นะความคิดเนี่ยมันปรุงแต่งกันได้แต่ความรู้สึกปรุงแต่งไม่ได้มันตรงไปตรงมานะครับ มันไม่มีตรรกะไม่มีเหตุผลหรอกว่ามันจะ โงหัวขึ้นยังไงมันจะประสบความสำเร็จยังไง วันนี้ขอแค่คุณเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่าและนี่คือ keyword นะครับที่เราจะเริ่มต้น เรียนจูนจิตออนไลน์อัปเกรดชีวิต คืออัปเกรดดวงวิญญาณของคุณนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง30มิถุนายนนี้นะครับที่ออกมาพูดวันนี้ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็น วันสุดท้ายแล้ว สำหรับท่านที่จะลงทะเบียนในราคาพิเศษจากราคาเต็ม 15,000 บาทและราคาที่ มูลค่าจริงๆที่มาสอนคุณค่าจริงๆเนี่ยเราอาจารย์ท่านนำหลักสูตร ที่เมื่อก่อนสอนกันเป็นแสนสอนกันแบบ private สอนกันแบบเฉพาะกลุ่มเนี่ย ไม่เคยทำออนไลน์ท่านเอาหลักสูตรเป็นแสนเนี่ยมาให้เรียนกันในราคาปกติในราคา 15,000 และพิเศษกว่านั้นคือวันพรุ่งนี้นะ เป็นวันสุดท้ายที่จะได้เรียนกันในราคา 9,500 บาทนะครับ ย้ำนะครับ ความไม่รู้ มันต้องเดิมพันเหมือนชีวิต ที่คุณจะเดินไปข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่รู้ ถ้าอยู่ไม่ทำอะไร ไม่เดินเพราะกลัว ไม่ยอมเดิมพันกับชีวิตแต่การเดิมพันต้องมีกลยุทธ์ต้องมีหลักการไม่งั้นเดินไปหาความมืดเนี่ยเจ็บตัวนะฮะ หลักการก็คือจูนเพื่อให้เราใช้สัญชาตญาณที่ถูกต้องเดินไปข้างหน้าไม่หลงทิศไม่หลงทางไม่เดินตกเหวสัญชาตญาณเนี่ย มันมีอยู่แล้วในทุกคนแค่ไปปลุกสัญชาตญาณนี้มานะครับไปจูนขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกรับรองว่านี่เป็นวิธีการหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเป็นวิธีการที่ไม่ได้อธิบายด้วยหลักการ ทางความคิดด้วยคำอธิบายแต่จิตใต้สำนึกของคุณที่ได้รับการจูนเนี่ย จะเข้าใจนะฮะจะเข้าใจเลย เพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีแฮนดิแคปมีต้นทุนไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้อง ฟังไลฟ์ท่านอาจารย์ เสร็จแล้วกลับไปฝึกต่อฝึกต่อฝึกต่อ นะมีความอดทนในการที่จะประสบความสำเร็จรับรองว่า วันหนึ่งเวลาที่คุณเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเวลามีคนมาถามว่า พี่ครับน้องครับทำยังไงครับจูนกับอาจารย์มันรู้สึกยังไงคุณก็จะพูดเหมือนผมว่ามันรู้จะอธิบายยังไงแต่คุณจะรู้ว่า ข้างในจะบอกว่าอันนี้แหละมันใช่มันจึงเป็น วิธีการที่ shortcut แล้วก็หนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับฝากไว้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์นี้นะครับจูนจิตออนไลน์อัปเกรดชีวิตสู่โลกใหม่หนึ่งเดียวในโลกที่ให้คุณเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่าผ่านการจูนจิต กับจิตเหนือสำนึกนะหรือจิตจักรวาลอันบริสุทธิ์นั่นเองครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมโค้ชโจ้ภัคพงษ์ตาตนันจาก The Master Coach Academy วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
มา